เจ้า MG HS PHEV นะครับผม คันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า X Sunroof นะครับ ก็จะเป็นปีรถ สองพันยี่สิบ นะครับผม ส่วนชุดเครื่องเสียงคันนี้นะครับ ก็จะให้มาพร้อมกับลำโพงยี่ห้อ Bose เลยนะครับผม ยี่ห้อนี้ก็เป็นยี่ห้อดังขึ้นชื่อกันอยู่แล้วครับว่าดีแน่นอน จอคอนโซลกลางนะครับเขาก็จะเป็นระบบทัชสกรีนนะครับ จะเป็นจอเดิมจากโรงงานเลย ส่วนด้านบนนะครับ คันนี้เนี่ยเขาก็จะมีซันรูฟและมูนรูฟมาให้ด้วยนะครับผมจะยาวไปถึงด้านหลังเลยนะ ถ้าผู้ใหญ่เนี่ยนั่งสองคนก็สบายๆเลย ไม่อึดอัดเด็กนั่งสามคนได้เลยนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับพีนิกเช่นเคยจาก สิบเอ็ด สิบสอง Auto วันนี้เนี่ยเราก็มีรถ เอส ยู วี Crossover นะครับผมจากค่าย MG มานำเสนอทุกท่านกันนะครับผมต้องมาบอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถตัว plug-in นะครับผมจะสามารถชาร์จไฟบ้านได้เลยนะครับ ออปชันเนี่ยก็จะมาเต็มระบบเลย เดี๋ยวเรามาลองทำความรู้จักกันเลยดีกว่านะครับ กับเจ้า MG HS PHEV นะครับผมคันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า X Sunroof นะครับก็จะเป็นตัวท็อปที่สุดเลย คันนี้เนี่ยก็จะเป็นปีรถ สองพันยี่สิบ นะครับผมทั้งปีจดทะเบียนแล้วก็ปีผลิตเลย เลขไมล์เนี่ยยังน้อยๆอยู่เลยนะครับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันภายในรถกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับว่าเจ้า MG HS PHEV เนี่ยเขามีอะไรไหมกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ไฟหน้านะครับเขาก็จะมาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมเขาก็จะมีเป็นไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยนะครับ จะเป็นเส้น แอล อี ดี ด้านบนสวยๆแบบนี้เลย ส่วนตรงกลางนะครับนี่เขาก็จะดีไซน์มาเป็นคล้ายๆแบบ รังผึ้งนะครับผม ถ้าดูเนี่ยก็จะคล้ายๆเป็นของเบนซ์นิดนึง จะมีความคล้ายคลึงกันนะครับ ต้องบอกเลยว่าดีไซน์เขาเนี่ยทำมาคือทันสมัยมากๆนะครับผม ด้านล่างก็จะมีไฟสปอตไลท์มาให้ สอง ดวงนะครับ คันนี้นะครับเขาจะให้มาเป็นล้อแอลลอยขนาด สิบแปด นิ้วสี two-tone นะครับผม ก็จะเป็นสีเทานะครับ ตัดกับสีเงินสวยๆเลยนะครับผม คันนี้เนี่ยก็จะให้มาเป็นสี two-tone นะครับผม โดยด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถ ตัดกับสีดำด้านล่างนะครับ แล้วเขาก็จะมีตัวกล้องแล้วก็ไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับผมนี่สวยๆเลย เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูภายในกันนะครับ เรามาพูดถึงกุญแจก่อนเลย คันนี้เนี่ยเราจะให้มาเป็นกุญแจ smart key นะครับ จะเป็น keyless entry คือเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องกดปุ่มจากรีโมทเลยนะครับผม เราสามารถใส่กระเป๋าไว้ได้เลยนะ และเรามากดปุ่มที่ตัวประตูแทนนะครับผม โดยตัวปุ่มเนี้ยจะสามารถล็อกแล้วก็ปลดล็อกให้เราได้เหมือนกันนะครับ โดยแผงประตูนะครับเขาก็จะให้มาเป็นวัสดุหนังเป็นแบบ soft touch นะครับผม ก็จะเป็นสีออก ขาวๆนะครับ สวยๆเลย แผงควบคุมนะครับคันนี้เนี่ยก็จะเป็นกระจกไฟฟ้า ออโต้ทุกบานนะครับผมกระจกข้างปรับไฟฟ้าสามารถปรับได้ทั้งหมดจากตรงนี้เลย ส่วนชุดเครื่องเสียงคันนี้นะครับก็จะให้มาพร้อมกับลำโพงยี่ห้อ Bose เลยนะครับผมยี่ห้อนี้ก็เป็นยี่ห้อดังขึ้นชื่อกันอยู่แล้วครับว่าดีแน่นอน เสียงก็หึมแน่นอนนะครับผม มาต่อกันที่ห้องคนขับนะครับพวงมาลัยคันนี้เนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ สามารถใช้ควบคุมระบบ Entertainment แล้วก็ระบบ Cruise Control ได้เลยนะครับผม ส่วนตัว Cruise Control เนี่ยเขาจะไปแอบอยู่ด้านล่างนะครับผมเขาก็จะเป็นตัวนี้ครับ เราก็สามารถเซตจากตัวนี้ได้เลย แถมที่สำคัญเนี่ยด้านหลังคันนี้เนี่ยเขาจะมี Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับผม เราก็สามารถทำการเล่นเกียร์ได้เลยจากพวงมาลัยนะครับ ส่วนหน้าปัดจอไมล์นะครับคันนี้เนี่ยก็จะเป็นจอ ที เอฟ ที Full Digital เลยนะครับผม นี่ข้อมูลเนี่ยเขาก็จะมีบอกบอกหมดเลยนะครับ เราก็สามารถปรับได้นะว่าต้องการให้เขาโชว์ข้อมูลด้านไหนนะครับ ส่วนคันนี้เนี่ยเลขไมล์ก็อยู่ที่ สามหมื่นสามสิบสอง เท่านั้นครับ ต้องบอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากๆนะสำหรับรถปี สองพันยี่สิบ จอคอนโซลกลางนะครับเขาก็จะเป็นระบบทัชสกรีนนะครับ จะเป็นจอเดิมจากโรงงานเลย โดยจอเนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันให้เล่นมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบ Navigator นะครับ หรือว่าจะเป็นระบบตัวกล้องนะครับผม คันนี้เนี่ยเขาจะมีกล้องมาให้ถึง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยเลยนะครับ ซึ่งเราเนี่ยสามารถกดซูมได้ด้วยนะ ว่าต้องการให้โชว์ด้านไหน เขาก็จะมีโมเดลสามมิติขึ้นมาให้เราเลยนะครับผม ส่วนระบบ Entertainment นะครับนี่เราก็สามารถใช้เชื่อมต่อ Android Auto หรือว่า Apple CarPlay ได้เลยนะครับ หรือว่าจะต่อเป็นบลูทูธธรรมดากับโทรศัพท์โดยตรงเลยก็ได้เหมือนกันครับผม ส่วนต่อมานะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีเป็นแผงควบคุมมาให้นะครับผม โดยด้านขวานะครับเนี่ยเขาก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบแอร์ โดยตัวนี้นะครับก็สำหรับการไล่ฝ้ากระจกหน้ากระจกหลัง และตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสำหรับปรับพัดลมนะครับ ความแรงเราก็สามารถปรับได้จากตรงนี้เลยนะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบตัวรถนะครับผม โดยตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสำหรับเปิด setting เกี่ยวกับตัวรถ พอเรากดปุ๊บมันก็จะมาขึ้นที่หน้าจอนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสำหรับกับหน้า home ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวเพิ่มเสียงและลดเสียงครับผม ส่วนเกียร์นะครับคันนี้เนี่ยก็จะให้มาเป็นเกียร์ไฟฟ้าเลยนะครับผม วิธีใช้งานก็ง่ายมากครับ เราแค่กดตัวด้านข้างค้างไว้ เราก็สามารถปรับตามได้เลยนะครับ นี่เราต้องการเข้าเกียร์ R เราก็ดันขึ้นเลยนะครับผม ต้องการเข้าเกียร์ D เราก็แค่ดึงลงอย่างนี้นะครับ ส่วนเกียร์ P เนี่ยเขาจะเป็นปุ่มมาอยู่ด้านบนเลย เราก็แค่จิ้มลงไปได้เลยนะครับผม ใช้งานง่ายมากๆ ส่วนด้านข้างเนี่ยเขาก็จะมีปุ่มการควบคุมมาให้นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นสำหรับเปิดฝาท้ายไฟฟ้า และเปิดตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ ส่วนด้านขวานี้ก็จะเป็นสำหรับไฟฉุกเฉิน โหมดการขับขี่ แล้วก็โหมด อี วี นะครับ หรือว่าโหมดพลังงานไฟฟ้านั่นเอง เบรกมือก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าแบบปุ่มกดเหมือนกันนะครับ แล้วเขาก็จะมีระบบ auto brake hold มาให้ด้วย และระบบขับ slope นะครับ หรือว่าระบบขับทางชันนั่นเอง ส่วนด้านบนนะครับ คันนี้เนี่ยเขาก็จะมีซันรูฟและ moonroof มาให้ด้วยนะครับผมจะยาวไปถึงด้านหลังเลยนะ โดยตัวม่านและตัวซันรูฟเนี่ยก็จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับผมแผงควบคุมเนี่ยเขาก็จะมาอยู่ด้านบนตรงนี้นี่วิธีใช้งานก็ง่ายๆครับ เราแค่ดันขึ้นหรือว่าดันลงได้เลยนะครับผมสำหรับทั้งตัวม่านแล้วก็ตัวซันรูฟเลย ส่วนตัวเบาะนะครับ นี่เบาะเนี่ยเขาก็จะให้มาเป็น two-tone นะครับผมก็จะเป็นสีขาวตัดกับสีดำออกมนๆหน่อยนะครับ และตัวด้านข้างเนี่ยก็จะให้มาเป็น Alcantara ด้วยนะครับผมสวยๆเลยโดยเบาะนะครับ ทั้งสองตัวเนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะครับ โดยเบาะทั้งสองตัวเนี่ยสามารถปรับได้ทั้งหมดหกทิศทางกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องโดยสารด้านหลังกันเลยดีกว่านะครับ โดยคันนี้เนี่ยเบาะหลังเนี่ยเขาจะเป็นวัสดุหนังเหมือนกันกับด้านหน้าเลยนะครับผมดีไซน์เนี่ยก็คือจะสวยเลยนะจะเป็นสี two-tone พื้นที่นะครับ legroom ถือว่าเหลือค่อนข้างเยอะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นทรง crossover ทำให้พื้นที่เขาเนี่ยมีค่อนข้างกว้างครับผมนั่งเนี่ยมีความรู้สึก โปร่งแล้วก็ไม่อึดอัดนะครับ ขาเนี่ยถือว่ายังไม่ติดนะครับ ยิ่งถ้าเราสามารถสอดขาลงไปใต้เบาะได้ด้วยนะ ส่วน headroom นะครับ ส่วนตัวผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ก็ถือว่าเหลือค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้ายิ่งถ้าเราเปิดตัวม่านนี้ไปด้วยเนี่ย มันจะเป็นการเพิ่มความโปร่งในตัวรถมากๆเลยนะครับทำให้เวลาเรานั่งเนี่ย ไม่ไม่รู้สึกว่ามันอึดอัด ไม่รู้สึกว่ามันมิดชิดนะครับ ถ้าผู้ใหญ่เนี่ยนั่งสองคนก็สบายๆเลย ไม่อึดอัดเด็กนั่งสามคนได้เลยนะครับ ส่วนตรงกลาง เขาก็จะมีที่พักแขนมาให้นะครับผมตัวที่พักแขนเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับที่วางแก้วสองจุดด้วยกัน และช่องเก็บของนะครับผมเขาจะมีมาให้ด้วยเป็นช่องเล็กๆตรงนี้ ถือว่าออกแบบมาทั้งสวยแล้วก็ functional ใช้งานได้ดีเลยนะครับ นี่แถมจุดสำคัญเลยนะครับผมตัวเบาะหลังเขาเนี่ย ยังสามารถรองรับคาร์ซีทได้อีกด้วยนะครับเผื่อท่านใดมีลูกเล็ก ใช้รับส่งลูกเล็กไปเรียนหรือพาไปเที่ยวนะครับ ก็สามารถนำมาติดตั้งได้เลย เดี๋ยวมาต่อกันที่ด้านหลังกันเลยนะครับ ไฟท้ายเขาเนี่ยก็จะให้มาเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับผมนี่ก็สวยๆเลยนะครับจะเป็นเส้นยาวๆแบบนี้เลย ด้านหลังเนี่ยจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับผมไฟเบรกดวงที่ สาม และที่ปัดน้ำฝนจะมีมาให้ครบๆเลย นี่ก็จะเป็นแบชรุ่นของเขานะครับ ก็จะเป็นเจ้า เอช เอส PHEV หรือว่า Plug-in Hybrid Electric Vehicle นั่นเอง ก็จะเป็นระบบ iSmart นะครับผมแถมที่สำคัญเนี่ยฝาท้ายเขาเป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับ วิธีการเปิดง่ายๆครับ เราแค่กดปุ่มนะครับผม เขาก็จะทำการเปิดให้อัตโนมัติแบบนี้เลย นี่คันนี้สวยๆเลยนะครับ เลขไมล์น้อยๆ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยถือว่า ค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับรถ crossover นะ เพราะโดยส่วนใหญ่เนี่ยรถ crossover พื้นที่ด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นพื้นที่จำกัดนะครับ แต่เขาถือว่าดีไซน์มาออกแบบมาได้ค่อนข้างดีเลย ด้านหลังนะครับกระเป๋าเดินทางเนี่ย สามสี่ใบใหญ่ใส่ได้เลยนะครับสบายๆนี่แถมที่สำคัญนะครับอุปกรณ์เราก็จะมีมาให้ด้วย นี่ตัวนี้ก็จะเป็น Emergency Charger ที่เราสามารถชาร์จใช้ปลั๊กชาร์จจากไฟบ้านได้เลยนะครับ โดยวิธีการติดก็ง่ายๆนะครับเขาจะมีปุ่มอยู่ด้านซ้ายตรงนี้เลย เราก็แค่กดนะครับนี่ เดี๋ยวเขาจะทำการติดให้เองอัตโนมัติเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการสรุปกันเลยดีกว่านะครับ กับเจ้า MG HS PHEV นะครับผมคันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว หนึ่งจุด ห้า X Sunroof รถเนี่ยก็จะเป็นรถปี สองพันยี่สิบ แท้เลยนะครับ ทั้งปีผลิตแล้วก็ปีจดเลย เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่น เท่านั้น สามหมื่น หลักสิบนะครับ ต้องบอกเลยว่าเลขไมล์แบบนี้เนี่ยหายากมากๆนะครับผม รถที่ใช้งานมาน้อยขนาดนี้และสภาพคงสภาพเดิมและดีได้มากขนาดนี้นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับราคาเราก็ตั้งไว้อยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับผมแถมราคานี้เนี่ยเรายังมีแถมช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกด้วยนะครับผมใช้งานไปเลยได้หนึ่งปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ไหนก็ได้นะครับขอแค่อยู่ในขอบเขตประเทศไทยนะครับผมไม่ว่าท่านจะไปยางแตกหรือว่าน้ำมันหมดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้รถเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนไหวต่อได้นะครับจะมีทีมเข้าไปดูแลท่านถึงที่เลยนะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง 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 นะครับ เบอร์นี้ได้ทั้งโทรและไลน์สามารถติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชื่อหินนะครับผมยินดีให้บริการ ขอบคุณครับ